สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของตัว Subaru นะครับที่เป็นสเปค 5 รูมาตรฐานนะครับใส่รถ Toyota ได้ตรงรุ่นนะครับก็คือว่าตัวนี้จะเป็นขนาด 5 รูมาตรฐานเพราะฉะนั้นจะใส่กับรถ Alphard ได้ Vellfire ได้ Camry Vigo Revo Innova แล้วก็ Estima ได้นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 18 ในราคาไม่แพงนะครับนำไปใส่กับรถของ Camry ก็ได้นะครับตัวนี้ผมแนะนำ นะครับลายของเขาจะเป็นลาย 5 ก้านนะครับราคานี้นี่ท่านได้ล้อในเขาเรียกได้ว่าในลุคที่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เป็นล้อหน้าเงานะครับข้างในดำ นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านใดไปซื้อรถไม่ว่าค่ายไหนก็ตามนะครับผมกล้าบอกได้เลย80%นะครับผมล้อจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับว่าเป็นล้อแท้จริงไหมนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Subaru เลย นะครับก็จะเป็นล้อของ Subaru สเปคลงไว้เป็นขอบ 18 กว้าง 7 นะครับ Offset 48 นะครับเป็นล้อแท้นะอันนี้ก็คือบอกหมดเลยชื่อผู้ผลิตนะครับ ขนาดความกว้างนะครับครบแล้วนะครับดูตรงนี้ครบเลย นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นล้อแท้ 100% นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับจะนำไปใส่กับรถ Camry นะครับเรามียางบริการนะครับยางสเปค 2 3 4 5 18 ตรงรุ่น นะครับประกบกับล้อเข้าไปใส่รถนี่รับรองสวยนะครับล้อรุ่นนี้นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับรถ Toyota อยากได้ขอบ 18 นะครับในราคาไม่แพงเพราะว่าถ้าไปซื้อของรุ่นใหม่ๆมันแพงถูกไหมครับเพราะว่าล้อขอบ 18 ส่วนใหญ่ติดมากับรถคันละล้านกว่าบาทนะครับเพราะเป็นรุ่นท็อปนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมขายให้ในราคาไม่แพงถูกกว่ากันเป็นครึ่งนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมบอกได้เลยนะครับหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลย นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับผมร้านจะอยู่
เนี่ย
เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย
สองหกรอบ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมาไม่ถูกนะครับก็
พี่ต้องไปดูก่อน
ติดต่อมาได้นะครับภายใต้เบอร์ที่อยู่ภายใต้คลิปนี้นะครับก็จะมีเบอร์ของ
ไม่พี่ยางตรงรุ่นน่ะ
เฮียต้นนะครับที่ลงท้ายด้วย 8650 นะครับแล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วย
มันเทิร์นแต่ยางที่เรามี
7444 นะครับลูกค้าท่านใดสะดวกโทรเบอร์ไหนก็ได้ นะครับเราบริการให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีล้อมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ